สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
สุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีค่ะ วันนี้อยู่กับส้มรถสวยสุวรรณโณออโต้คาร์ค่ะ และก็
บิวตี้ค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะพามาดูรถเก๋งราคาเบาๆสองแบรนด์หลักด้วยกันนะคะที่อย่างนี้เล
ค่ะ อ่า
ย
ไปคันไหนก่อนดีคะพี่ส้ม
นี่เลยค่ะ ต้องคันนี้เลย
อืม
TOYOTA YARIS ค่ะแน
mini size นะคะ
่
มาใหม่เลยคันนี้นะคะ
อ่า รถสวยสภาพเดิมๆเลยค่ะ และที่สำคัญค่างวด
อืม
สบายกระเป๋ามากๆเลยค่ะ เดี๋ยวให้วิวตี้พาเดินดูออปชั่นรอบคันหนึ่งรอบค่ะ
ค่ะ อ่า อ่า นะคะสำหรับนะคะ TOYOTA YARIS ปี สองพันสิบ คันนี้นะคะ มาด้วยแบบว่าสีขาวมาเลย สียอดนิยมนะคะพร้อมแม็ก
อืมสีขาวค่ะ
สวยอะ แม็กขึ้นมากเลยเนาะ อ่า นะคะ รอบๆคันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า มีการสาดให้รอบคันเลยนะคะ อ่า ข้างหลังนะคะจะเป็นตัว E นะคะ รุ่นนี้ อ่า กระจกเดิมจากโรงงานเลยนะคะ นี่ ก็จะเป็นโลโก้นะคะ ข้างหลังก็จะมี
ตัวเซ็นเซอร์
ตัวเซ็นเซอร์ข้างหลังอยู่ตรงนี้นะคะ นี่สองจุดเหมือนเดิม ใช่ อ่า สองจุดนะคะ เหมือนเดิม อืม รอบๆคันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ สวยงามมากเล็กๆค่ะ เล็กๆกระทัดรัด ค่างวดเบาๆ แต่ว่าตัวนี้นะคะจะมีไฟเลี้ยวด้านข้างด้วย นี่จะมีไฟเลี้ยวด้านข้างอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า พอมาถึงข้างหน้านะคะ ก็คือแบบเดิมๆ เดิมๆจากศูนย์นะคะ มีไฟตรงนี้ไฟใหญ่มาก มีไฟอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นไฟตัดหมอกนะคะ ครอบด้วยนี่สีดำ อ่า เป็นสเกิร์ตแต่งข้างหน้าเหมือนแบบโหลดหน้าอะไรอย่างนี้นะคะอ่า
อ่า
ส่วนภายในค่ะพี่ส้ม
ไปค่ะ
ไปข้างในจ้า
โทนภายในนะคะจะเป็นแบบ two-tone นะคะ นี่เลยจะเป็นสีดำตัดกับสีเทานะ นี่เลย กระจกนะคะ เป็นระบบปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าเดี๋ยวส้มเสียบกุญแจไว้นิดนึงนะ อ่า TOYOTA YARIS คันนี้นะคะ มีแอร์แบ็กให้นะคะสองลูกนะคะ ที่พวงมาลัยหนึ่งลูกนะคะ นี่เลย แล้วก็อีกหนึ่งลูกนะคะ ฝั่งคนนั่งข้างๆนะคะ อืม แล้วก็เครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงช่วงคอนโซลหน้านะคะ รองรับระบบ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ดี วี ดี นะคะ ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ แอร์เป็นแอร์ manual นะคะ ใช้มือมือหมุนนะคะ ลูกค้า แล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ อ่า ผู้หญิงเราก็ชอบเกียร์ออโต้เนาะ ขับง่ายค่ะ สะดวกสบายมากเลย โทนภายในจะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะ เบาะหนังทั้งคันเลย แล้วก็ ด้านหลังฝั่งห้องโดยสาร
เออมันเจ๋งที่แบบว่า
กว้างมากอ่า ด้านหลังฝั่งห้องโดยสารกว้างมากเลยนะคะเบาะหนังทั้งคัน
อืม เบาะหนังทั้งคันเนาะทำความสะอาดง่ายค่ะ แล้วก็ถึงรถจะเล็กแต่แบบว่าภายในก็ไม่ได้แคบอย่างที่เราคิดเนาะอืม่
ใช แล้วก็สำหรับ
นั่งกันไปเลยค่ะแม่
โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ที่สุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ขับฟรี เก้าสิบวันค่ะ
อื
อ่าใครนะคะที่อยากได้โปรนี้นะคะ
ม
ต้องรีบทักเข้ามาจองรถหรือทักเข้ามาดูรถทดลองขับได้เลยนะคะ
ค่ะ อืม
ที่นี่เลยค่ะสุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีค่ะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวส้มกับบิวตี้จะพาไปดูอีกหนึ่งแบรนด์นั่นก็คือแบรนด์นิสสันฝั่งนู้นกันเลยค่ะเป็นรถอีโคคาร์นะ
หรือ อ่านิสสันมาร์ช อ่าสำหรับเจ้า NISSAN MARCH คันเล็กคันน้อยคันนี้นะคะ
เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ดจ้า
อืม ถือว่าใหม่มากๆเลยนะคะ ปีนี้ อ่า มาช่วง กระจังหน้ากันก่อนดีกว่านะ กระจังหน้านะคะ สำหรับกระจังหน้าตัวนี้นะคะ นี่ครอบคลุมมาด้วยโครเมียมนี่ มันเป็นแบบว่าดำดำเงาอะค่ะ ดำเงาสวยมาก แล้วก็แบบว่า นี่โลโก้ นะคะ ไปปุ๊บ สำหรับตัวนี้นะคะ จะไม่มีไฟตัดหมอกเนาะอืมนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบประมาณนี้ อ่า ไปดูข้างๆกันนะคะ ข้างๆนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยว อ่า ตรงนี้ นะคะ นี่มีไฟเลี้ยวตรงนี้ แล้วก็แม็ก อันนี้แม็กแต่งมาให้แล้วเนาะ แม็กใส่แม็กแต่งมาให้แล้ว ซึ่งแบบเออโอเค แต่ว่าทีนี้กระจกค่ะ กระจกนะคะ ลูกค้าจะเป็นแบบว่า ไม่ดำเงาเหมือนรถอะคือแบบว่าเหมือนแบบเหมือนเป็นลูกเล่นนะเนาะ ก็คือแบบว่าเออจัดว่าเด็ดอยู่นะ สำหรับเจ้าคันนี้นี่เป็นเป็นเป็นเหมือนมาธีมเดียวกันคือกระจกค่ะที่จับ จะแบบว่าจะเป็นไม่ใช่ดำมันคล้ายๆดำด้าน อ่านี่ค่ะไฟ อ๋อนี่มาแบบว่าฟิล์มมืดมาเลยอะคือแบบว่าดำดุอะไรอย่างเงี้ย อ๋อโอเค รอบๆคัน นะคะ เป็นประมาณงานละเอียดค่ะงานละเอียด สีดำสีดำนี่ก็ถือว่าเป็นสีแบบว่ายอดฮิตอยู่นะ อืมนะคะ อ่าดูรอบๆคันไปก่อนเนาะ อืม คือเอาไปก็ไม่ต้องไปแบบว่าแต่งเพิ่มอะไรมากคือแบบนี้ก็สวยอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะใครที่กำลัง
เออรอบๆคันข้างหน้าจะเป็นประมาณนี้อ่า
อ่าใครที่กำลังมองหารถเก๋งราคาเบาๆนะคะ แนะนำเป็นสองคันนี้เลยค่ะ ค่างวดเริ่มต้นตั้งแต่ สามพัน บาทขึ้นไปนะคะ
ใช่ค่ะ
คันนี้นะคะเป็น NISSAN March หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด
อื
นะคะ
ม
คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เดี๋ยวไปดูออปชั่นภายในกันเลยค่ะ อ่า นี่เป็นโทนภายในนะคะของ NISSAN March คันนี้นะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ จะมีแอร์แบ็กให้ สอง ลูกนะคะ นี่เลย หนึ่ง ลูกนะ และอีก หนึ่ง ลูกนะคะ ที่พวงมาลัยค่ะ นี่เลย ตรงพวงมาลัยก็จะมีโลโก้นะคะของแบรนด์นิสสันด้วยนะคะ เก๋ๆกันไปเลยนะ แล้วก็ช่วงคอนโซลด้านหน้านะคะ รองรับระบบ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ดี วี ดี นะคะ ใช้งานได้ปกติ มีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี ให้ด้วยนะคะ
อ
เอาไว้ให้ลูกค้าเอาไว้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์
ืม
หรือว่าเชื่อมต่อกับ ยู เอส บี เนาะ แอร์เป็นแอร์ manual เหมือนเดิมนะคะ นี่เลย ปรับหมุนเพิ่มองศาปรับทิศทางแอร์ได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้สามารถที่จะปรับร้อน ปรับเย็นได้นะคะ ลูกค้า แล้วก็ขับซิ่งซิ่งด้วยเกียร์ธรรมดาค่ะ
อืม เกียร์กระปุก <chuckles>
เกียร์ธรรมดานะคะ ขับซิ่งซิ่งด้วยเกียร์ธรรมดากันไปเลยค่ะสำหรับคันนี้นะ
อื ม
ส้มเปิดค่างวดให้เลยนะคะ อยู่ที่
สี่พันกว่าบาทเท่านั้น
สี่พันบาทค่ะสี่พัน บาทนะ
อื
ออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ
ม
ไม่ว่าคุณลูกค้าจะทำอาชีพอะไรก็สามารถที่จะมาออกรถกับสุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีได้เลยนะคะ
อืม
ใครนะคะที่กำลังมองหารถเก๋งอีโก้คาร์นะคะ เอาไว้ใช้งานนะคะ อยากให้คิดถึงสุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีไว้เป็นที่แรกนะคะ เพราะว่าสุวรรณโณออโต้คาร์นะคะ มีทั้งรถเก๋งรถกระบะนะคะ หลายรุ่นหลายยี่ห้อมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่างวดเริ่มต้นตั้งแต่ สามพัน บาทขึ้นไปนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง
นะคะ
YouTube ด้วยนะคะ
อ
แล้วก็กดอะไรนะคะ
ื ม
น้องบิวตี้
กดกระดิ่งค่ะ กดไลค์เนาะ แล้วก็กด subscribe อ่า
Subscribe ค่ะ
เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากสุวรรณโณนะคะ
แล้วก็ลูกค้าท่านใดอยากสอบถามรายละเอียดแบบเร่งด่วนก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์
ศูนย์เก้าเก้าหกสามห้าเก้าสี่หนึ่งห้า ค่ะ
และอีกหนึ่งเบอร์ค่ะ
ศูนย์เก้าเก้าเก้าสามหกสามห้าเก้าสี่หนึ่งสี่ จ้า
ตื่นเต้นตื่นเต้นโอเค
ตื่นเต้นค่ะ
แล้วก็สำหรับวันนี้ส้มนะคะ กับบิวตี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีจ้า